อ่า ไม่
ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอันเอ้ย
ก็คุณบ้านคุณเบลเออ
คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ เชิญ อืม ที่สุน สำเร็จนะ
โบใจเย็นก่อนโบ โบโบใจเย็นก่อน
อืม
ถอนไม่ต้องพูดกันเลยนะพี่คะแพนจะรบกวนแขกชั้นอื่นนะคะ
พี่เส พี่ พี่เส
เอาไป พี่ฟอช่วยหนูด้วย
พี่เสอย่าไปทำน้องเขา
บอก นี่เราคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอ
เดี๋ยวโบ พี่เสพี่ทำน้องเขาพี่เส
ทำเพื่อนฉันเสียใจนะ
พี่เส ใจเย็นก่อนพี่ พี่เสใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นพี่จะไปทำน้องเขา เดี๋ยวสองคนใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนพี่อย่าลงไม้ลงมือกันเลย ใจเย็นก่อนนะ อย่าลงไม้ลงมือกันเลย
ได้ โม
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ปัญญาชีวิงชีวิตามาหุเศถังชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญาประเสริฐที่สุด
ปาณโทพลโหติผู้ให้อาหารได้ชื่อว่าให้กำลังครับ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูหนุ่มชาวอเมริกันคลั่งไคล้การใช้ชีวิตแบบสไปเดอร์แมนนะครับ ได้ก่อเหตุปีนตึกสูง หกสิบ ชั้นอยู่ใจกลางนครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐครับ
ซึ่งก็สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
ครับพี่
ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวไปดำเนินคดี หลังจากที่เขาปีนขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดได้สำเร็จ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิถีชีวิตมนุษย์นั้นจะให้มีแต่ความปกติสุขอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีทุกข์ มีภัย มีอุปสรรค ผ่านเข้ามาด้วยเสมอ ยากจะหลีกเลี่ยงพ้น ข้อสำคัญอยู่ที่ทุกๆคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจ และเตรียมการไว้ให้พร้อมทุกเวลา เพื่อเผชิญและแก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนทั้งนั้น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชา และด้วยสามัคคีธรรม จึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบา และกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรม
พระเจ้าอยู่หัว